ครับ
ครับนะแล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์นะครับยังไงก็เป็นไปได้ขอให้ทานจากด้านล่างมาก่อนละกันนะครับแล้วก็ขึ้นมาร่วมสนุกกันด้านบนเวทีตรงนี้ด้วยนะครับอย่างนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับนะก็อย่างที่ทางด้านของท่านผู้ใหญ่จรัญนะครับนะได้แนะแนวตั้งแต่รอบหวานกันไปแล้ว
ครับ ครับผม อ่าฮะ
เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะครับห้ามไม่เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดเลยนะครับวันนี้เรามีทีมเรียกว่าเจ้าหน้าที่นะครับหลายจุดเลยทีเดียวนะครับนะรอสอดส่องอยู่แล้วนะครับนะหากท่านใดเกิด
ครับผม
เรียกว่าก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับเรารับผิดชอบในงานทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอไว้แล้วกันนะอย่าให้เกิดเรื่องตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงครับวันนี้เรามีท่านเจ้าภาพอยู่แล้วนะครับทางด้านของท่านผู้ใหญ่จรัสเอี่ยมสะอาดอยู่แล้วนั่นเองนะครับในก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่เรียกใช้กับพวกเรามังคุเทศกันด้วยในโอกาสนี้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอบถัดไปนะครับนะจัดกันต่อเนื่องแล้วกันกับแนวเพลงของร่วมสมัยกันนะครับนะบอกแล้วเอาใจวัยรุ่นกันแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวในรอบนี้กันนะครับในรอบนี้เดี๋ยวเริ่มจากบุษบาแล้วกันนะครับน่าจะได้เรียกว่าร้องตามมาได้นะว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วต่อเนื่องกันเลยในรอบนี้กับแนวเพลงร่วมสมัยกันครับ
ครับผม อ่าฮะ
ขึ้นมาเลย เรียนเชิญให้พวกช่วงนี้ร่วมสมัยต่อเนื่องกับพวกเรามังคุดเพชรโปรโมชั่นและกันฮะ วัยรุ่นจ๋าเรียนเชิญจ้า ช่วยเฮซ่า วัน
ส่งกลิ่นหอมหุ่นรันชื่นใจแต่กิ่งการมาลาทาแรงลงมีดอกสีแดงน่าชื่นชมแล้วมันแรงไม่โดนถูกเธอ มา อีบุษบาลาตาคมละบายพวงมียาวที่เริ่มโตเต็มสาวเป้าไม่บอกและใครใครก็อยากและจะลิ้มลองบุษบาสวยสองสวยเกินใคร คนโซสีหน่อยเว้ย Let's go ลายเขาเนี่ยลายขนมจะลายก็ซ่อมหรือไทยกูไม่ฟันถึงแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเอาไว้แค่เพียงละน้ำตาที่รินไหลกูไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอก็ถึงพอก็ทนแต่อย่าไปหลงงมงายละที่เขาเล่นมารักเป็นอารมณ์ของการละเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอม หุ่นรันชุนใจแต่กิ่งการใบชาแรงลงและพลิกดอกสีแดงน่าชุนชมล้อมาแล้วมาน้องถูกเธอมา
โยกย้ายมาแล้วกันในช่วงนี้ร่วมสมัยเราต่อเนื่องกันไป
ลายคนในลายกายก็สลาก็สร้างเรื่องไทยก็มีปันชื่อแล้วก็ทิ้งเธอไปเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลต้องมีรักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาถึงพอเขาทองอยากให้ลงลงและละทิ้งแรงว่ารักให้อารมณ์ของกันและเขาได้หวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดอกไม้ ห้องหุ่นรันจนใจ แต่กิ่งก้านใบชาแรงลง ลิ้นดอกสีแดงน่าชื่นชมล้อมาแล้วไม่เดิมถูกเธอมา
พิเศษให้พี่โจสไลเดอร์ซี่ตรงนี้ด้วยกันนะครับผม โตจะนำเดจะมาเราขายเน็ตบงเน็ตพกเน็ตไฟเน็ตไม้ ชอบสันละตะบินซีอุลละตะบิกีเปละปะละตุยลุย เวทโวนสะบองต้องปิดกาบารากาเป็นกาลาบัสเกซาว
ปะโอยจุกเนียทอมทอมสงบก่อนพอยาวไป ทอมทอมแปลว่าอะไร ไม่รู้จำเข้ามากระโดดยงเยง
ปานาเขาห้ามฆ่าสัตว์แต่ว่าฆ่านอกวัดแล้วก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อไม่ว่าหรอก
เอาอย่างนี้เลยเหรอ เขาไม่เห็น
ก็มีคำว่าห้ามกินชุดตะพัวเขามาอยู่ก็จัดไปจัดไป
สุรากาแฟมันเล้าแต่พวกพี่ไม่เมาก็กินกันเข้าไป
นี่เป็นนาวเวทีมีแต่คนหน้าตาดียาวไปยาวไป
นี่ไง มาเร็วอ่ะ
วันนี้ต้อนรับครูไม้ด้วยแล้วกันนะครับผม ไปให้สาวๆด้านหน้าเวทีด้วยแล้วกันนะครับผมโอ้เธอช่างเซ็กซี่
พิเศษสุดสำหรับทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กดีแต่จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับเพียงเราว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักอยู่ผมตัวเล็กจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
โอ้ยเธอทำไมจะงามงามงามชื่ออะไรที่เธอชอบชอบชอบมีเธอยังไงช้าช้าใจยาช้าชวนน้องไปดูตาโลมาไปดูตาลังมาที่กับฮาวาเราก็โยกกันแล้วก็เต้นระบำลำแล้วเธอร้องเพลงก็จะแม่บอกเธอเธอท้องแข็ง
โอ้เธอฉันเซ็กซี่ฉันน่ารักอยู่ผมตัวเล็กจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
ช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่เราว่าน้องจะติดใจน้อง
น้องเป็นคนบ้านใดทำใจสั่นมันก็หวั่นไหวไอ้ไอ้บ่มีตังค์ให้ใช้ต้องยังต้องเต้นจะน้องจะไปไหม เอาไปสักก้อยตอนท้ายได้บ่ มักลายมักแห่งหูบ่ มักลายมักแห่งหูบ่ ไอ้บ่แม่นไฮโซ เจอไอ้แต่ที่วงไฮโลมักเจ้าหลายกว่าบ่ตามมือ ตรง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 มักเจ้าเลยอยากจะผมเทคบอกติงลิงลิงติงลิงติงไอ้ว่าความจริงเด้อไอ้บ่ได้บอก
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่มาเราว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักคิ้วผมตัวเล็กจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาช้าช้าช้า
I miss you baby แล้วบ้านน้องอยู่ไสให้ไปส่งไปเห็น
สูงส่ง
เอวเธอเต้นอย่างนี้แล้วก็จะอดใจไว้ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นไม่นอนไม่หลับก็สับก็สั่นถึงแม้น้องคนงามไม่เบื่อไปไหนมันละมองแม่นผู้เบาเคสดีไอมันคนจนเป็นผู้เบาไทยบ้าน
ขอโทษขอเธอเนี่ยที่ไอ้ขอเธอ เช็ค เช็ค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 ดี
ลูกตรงน้องโตร้อนตกมาเราอยากจะมองเท่งมองมาลิงลิงลิงติงลิงติงไอ้ว่าว่าจริงเด้อไอ้บ่ได้
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วกับตัวเล็กดีแต่จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
เธอน่ารักอยู่ผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะดีใจ
เฮ้ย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 ชัดชัดชัด มากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
เธอน่ารักอยู่ผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามา มากับพี่รับรองว่าน้องจะดีใจ มากับพี่รับรองว่าน้องจะดีใจ ต่อเนื่องกันเลยกันนะครับผมไม่มีผัวไม่มีเมียส่งเสียงหนึ่งทีจ้า น้องสอนพี่บิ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  น้องสอนพี่บิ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 
พี่แม่แล้วพี่พี่ไปเนอะมาบอกอยากมีความไรเดอร์ชอบเราแน่ตั้งใจแรงเดินอยากทำตามกูในไฟไทเกอร์ไฟโฟทิกเตอร์เจอกูได้พี่บังเบโบสิ่งที่กูอยู่มือแรมโบ้จุดนั้นพอกูอยู่บังเบโซเดโนเทโนเทโนโลตาถ้าเธออยากซิ่งจะลืมเธอนั้นเป็นอยากรับเธอไม่รู้เจ้านั้นก็สนโนแกโนเบโนกันที่อัตโนมัติ
ชวนแม่หนูน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนูน้องมาซ้อนมอไซค์จะไปที่ได้เลยไกลๆจะไปที่ได้เลยไกลๆสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
น้องโซพี่ปิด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  น้องโซพี่ปิดน้องโซพี่ปิดน้องโซพี่ปิดน้องโซพี่
พี่แจ๊น้องแรงเชื่อเจ็บพวกผมเจ็บนี่สี่วอลกันชักเจ็บรออากันปิดสิบบอกน้องสอนเปล่าแม่แม่พันพี่เข้าใจอะไรใจสุดชอบน้ำตาลปิดสิบบัตแมกนีเซียมช่องแกนดำตึงจากดาวของเราแล้วพี่ดอกเธออยากกับกับแน่แน่น้องไม่รีบบอกบอกบอกต่อเราขาพี่นี่ขับน้องน้องบอกน้องน้องหลับ
ชีแม่น้องสาวมอไซค์ชีแม่น้องน้องมาสาวมอไซค์จะไปที่ไหนมึงไกลจะไปที่ไหนมึงไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
เธอไปสิ้นจริงหรือเปล่า จะ ไปฟินจริงปะคะ อยู่กับลูกสาวสาวอยู่บนถนนเป็นสอบลอยน้องตาตาคอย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 พี่ข้ามมา
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
วันนี้มาพี่อาภาพยาวให้คุณมาได้ละบอลสันเศร้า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 วันบอกเราเราบอกเรามาใส่ที่มาใส่กับคนที่เรียกเดินมาแอร์ที่เรียนมาให้น้องค่อยเกิดเด้อไอเด้อน้องสิขอสอนทายสิขอ สอนทาย
บิดยุบป่าบิดยุบขาวบิดลูกสูงแล้วก็บิดลูกสาวบิดไฮโลบิดลูกเต่าบิดปลาทูแล้วก็บิดเมืองเก่าบิดกับปากบิดกับมือชายชายชายแล้วก็บิดกับมือบิดบนช็อตเลยนะยังตึงบิดดูรวยสวยแล้ว
Sorry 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 สัตว์ชนหมดตำรวจคือบิดคนนั้นคือบิดคนนี้คือบอกแล้วไปบิดเล่นเก่า
จะพาไปซิ่งจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินจริงปะคะ อยู่กับลูกสาวสวยที่บนถนนเป็นสาวลอยน้องตาตาคอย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 พี่ข้ามมา
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 บิดได้มาชนหัวซ่ามีผัวเป็นนักร้อง ต่อต่อให้น้องฝนน้องน้องน้องทุกคนในตรงนี้ด้วยกันนะครับผมใหญ่และมีตอนสาวสาว
อันนี้ชื่อเพลงใช่ไหม
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ยายละอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะหลับจากตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้ลาพอดี พอทุกมาตรงและพอเรียงรายทั้งแถวเรียงรายไม้ใจทุกของดี อารมณ์หนาวและพัดมายามราตรียายแหลมมาโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ แกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีเอ้า สุขเพื่อนมาต้องมายืนราตรีอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีดี ยักย้ายและใส่เอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่ละตีละตา โอ้ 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 โอ้โอ้ เอาไม่เอาเหรอ
ของเขา
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ละนะ เสริมว่าจะเสริมไว้ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเกาจัง บนเรียวแรงเฝ้ารังมีรถคนหน้าเราพัดพี่เอาใจเอ้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงลาแก้วแววสั่งใจถ้าจะสู้ก็ไปที่พัทยาพัดพง วันนี้พระเอกลิเกไม่มาพระเอกพระเอกหมอลำก็ไม่มานะ หายไปไหนไม่รู้
ช่วงนี้ติดหมอนวด
บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเกาจัง บนเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยหน้าลาพัดพี่เอาใจเอ้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงลาแก้วแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เอารอบนี้เชฟบางของจริงนะจ๊ะ พิเศษทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะ ผู้ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบยิงตรงไหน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 ลองมาช่วยบอกหน่อยเถอะนะ เชฟปัง เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากนกดู น ว่าเขาทันคนคุณเขารู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่เชฟสเลนเดอร์เออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่กอ เชฟ ไม่ล่าไม่ล่านักเขานักคอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้นแหละ เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองไปแจ้งบอกเลยสักนะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากนอกนูน ว่าพ่อท่านคนคุณเขารู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่เชฟสเลนเดอร์เออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่คอ เชฟ เมล่าเมล่านักเรานักคอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ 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 เชฟ
สู่ขอ
ห้าบาทเนี่ยนะ
สู่ขอได้ไหม
จังเอ้ย
เมื่อในช่วงนี้ยกไว้ยกไว้จ้า
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
กูได้ของจริงกูได้ของแท้มึงต้องรับสติกูแน่กูที่แท้กูที่แน่มึงจะโดนตีที่หน้ามันแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงมีเรามึงจะดูทั่วกูที่ตามมึงนี่มารัวมึงกระทบได้โดนกระแแล้วก็ทีบหน้ามึงแล้วก็ดึงไปกระแทกแทกหน้าแล้วก็ทีบไปกระแทกคนหน้ามันย่อมันแทกคนหน้ามันรถไปกระแทกกาช้อนแล้วก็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 เธอ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ โยกไว้รุ่นจ้าไว้รุ่นจ้าโยกเลยจ้า เออเออเออ แกนั่นของแท้แกบอกว่าแกเป็นของแกฉันก็เลยต้องลองไปบอกแม่ขอกระตังสองร้อยให้มาแกฉันยืนดูแกทำทรงไม่โคตรแน่แกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันเฮ้ยฉันเข้าไปดูฉันอัดเพลงอยู่กับพี่ต้นซาโมฉันเมาอยู่ในสตูแกรู้ว่าผมน่ะของแท้เรื่องวงเรื่องเมียฉันไม่กลัวแน่ๆต่อมาเป็นสิบฉันเอาเบิร์ดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันก็คงจะได้แย่ของแท้ของแท้เดี๋ยวคนไหนของแท้เดี๋ยวคนไหนของแท้ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ของแท้ไว้นะ
ของแท้วะพี่เอิร์ธ
โยกไว้ใส่ไม้ขอเสียงสาวสวยยังไม่มีผัวหน่อยเว้ย
หนูใจเย็นลูกใจเย็น กระเดือกจะหลุดแล้วลูก